สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ วันนี้มารีวิวงานเสื้อทีมนะคะ จากทีมงานของเต็งหนึ่งซุ้มนภากรนั่นเองนะคะโหลายเสื้อสวยมากนะคะลายเสื้อสวยมาก สีสวยมากนะคะ และที่สำคัญก็คือเป็นงานเสื้อของเสื้อทีมไก่ชนนั่นเองค่ะสำหรับใครอยากได้เสื้อ ทีมไก่ชนเสื้อ ไก่แข่งไก่เงินล้านนะคะ ก็ลองดูเป็นไอเดียได้เลยค่ะ สีนี้สวยมากนะคะ เพราะว่าโทนเสื้อเนี่ยเขาเล่นเป็นโทนสีเข้มน้ำเงินไล่ไปดำนะคะ น้ำเงินเข้มนะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีทองนั่นเองค่ะ เด่นมากๆเลยคือสีทองนะคะ แล้วก็สีแดง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกราฟิกใกล้ๆกันนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ กราฟิกสวยคมชัดทั้งตัวเลยค่ะ มาเริ่มจากด้านหน้านะคะ คอเสื้อนะคะสำหรับงานวันนี้เป็นงานคอกลมนั่นเองนะคะ คอกลมก็ใส่ได้ค่ะ ผู้หญิงผู้ชายใส่ได้หมดเลย ให้ดูเริ่มจากที่คอเสื้อนะคะ ความพิเศษของคอเสื้อมาซูมดูใกล้ๆกัน ก็จะมีการเล่นขอบคอนะคะ เป็นสีน้ำเงินค่ะ สีน้ำเงินสดเลย น้ำเงินเข้มเลยนะคะ แล้วก็จะมีถ้าดูดีๆ จะมีการเล่นลวดลายที่รอบๆคอเสื้อด้วย เป็นเหมือนพวกแบบคล้ายๆลายไทยนะคะ แล้วก็เล่นเป็นสีแดง น้ำเงินแดงตัดกันก็จะเด่นมากๆเลย รองลงมานะคะก็คือสีทองๆที่เห็นตอนนี้นะคะ อันนี้คือซูมให้ดูใกล้มากๆ เพื่อที่ว่าจะได้เห็นว่างานจริงนะคะ สวยคมชัดขนาดไหนนะคะ ที่สำคัญก็คือนอกจากงานสวยคมชัดแล้วก็จะเป็นเนื้อผ้าที่ใส่สบายด้วยค่ะ งานที่เห็นทั้งหมดนะคะ ใส่สบาย ระบายอากาศแห้งไวนะคะ แล้วก็เนื้อผ้าเย็นด้วยค่ะ ข้างหน้านะคะจะมีเขียนคำว่าไก่ชนนะคะ ตัวใหญ่มากมากๆเด่นเลย เสื้อตัวนี้สวยมากนะคะ ไอเดียดีมากค่ะ ไก่ชนเด่นเลยสีทองทองนะคะ เงาทองทองวิงวิงอันนี้ก็จะเป็นมิติเสื้อที่กราฟิกเราขึ้นงานมาให้นะคะ แล้วก็จะมีภาพของไก่นะคะ ไก่เงินล้านเนี่ยเป็น background อยู่ข้างหลัง สีงานจริงนะคะ เป็นน้ำเงินไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆค่อยๆมาดำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดีไซน์ที่ลูกค้าชอบนั่นเองค่ะ ใครชอบโทนแบบนี้นะคะ อยากจะเปลี่ยนสีน้ำเงินเป็นสีชมพู สีแดงได้หมดเลย อยากใส่ไก่ของตัวเองลงไปในภาพก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ เหมือนกับทีมนี้นะคะ จากทีมงานของเต็งหนึ่งนะคะ ทีมงานเต็งหนึ่งนั่นเองเดี๋ยวมาดูงานด้านหลัง เพราะว่าทั้งงานด้านหน้าและด้านหลังอะค่ะ ลงตัวมากสวยมากๆจริงๆอันนี้ให้ดูแบบคู่กันก่อน เนี่ยค่ะ สีทองทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ เด่นมากๆ เด่นมากๆจริงๆนะคะ เลยทำให้มิติงานเสื้อดูสวยมากๆเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็จะมีชื่อซุ้มนะคะ มีชื่อซุ้มมาไว้ จากฟาร์มบ้านโนนสูงนะคะ แล้วก็จะมีเบอร์ติดต่อด้วยใครอยากติดต่อก็ติดต่อไปเลยค่ะ ที่คุณโอ คุณทราย คุณสมัยนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะมีลายกราฟิกเหมือนกันเลยที่เป็นสีแดงๆนะคะ เป็นเหมือนลายไทยนะคะ แล้วก็มีข้อความตรงนี้ก็ใส่ได้ไม่จำกัดเช่นกันค่ะ แล้วก็พลาดไม่ได้เลยก็คือภาพเจ้าไก่เงินล้านนั่นเองนี่ค่ะ อันนี้งานจริงนะคะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆด้วยว่า สวยคมชัดขนาดไหนนี่ค่ะ เดี๋ยวนะ กล้องโฟกัสหรือยังเอ่ย อันนี้คือ ภาพที่เป็นภาพของเจ้าไก่เงินล้านเดี๋ยวให้ดูกราฟิกของงานก่อนนะคะ ด้านบนก็จะเป็น กราฟิกของข้อความแล้วก็ลายไทยนะคะ เหมือนงานด้านหน้าเลยงานด้านหลังกับด้านหน้าก็คือจะคล้ายๆกันนะคะ อันนี้คือข้อความซูมให้ดูใกล้มากใกล้กว่า ถ้าลูกค้าได้ไปเจอกับพี่เจ้าของเสื้อยังไม่เห็นชัดเท่ากับซูมกล้องตอนนี้ เพราะอันนี้ซูมใกล้มากมากๆเพื่อที่จะให้เห็นว่างานจริงของเรานะคะ สวยคมแล้วก็ชัดมากๆจริงๆมาดูกันต่อที่ภาพไก่นะคะ ก็พยายามให้ลูกค้านะคะ ทางซุ้มเนี่ยถ่ายภาพเจ้าไก่มาให้ชัดที่สุด เพื่อที่ว่าตอนที่เราเอาลงพิมพ์งานนะคะงานจริงก็จะสวยคมชัดแบบนี้เลย เท้าจริงๆภาพครบนะคะ แต่นี้เราพอดีเราพับชายเสื้อไว้มันก็เลยจะเห็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ภาพไก่นี่เห็นเป็นขนเลยนะ เห็นเป็นขนเป็นแท่งเป็นอะไรอย่างนี้เลย นี่คืองานจริงสวยมากนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับงานเสื้อนะคะ งานจริงสวยมากมากๆนะคะ เดี๋ยวให้ดูนี่ค่ะ ถอยมาสักนิดนึง นี่ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ใครอยากได้งานเสื้อไก่ชนสวยๆแบบนี้ติดต่อมาได้นะคะ ที่ 0634499282 นะคะ หรือลองไปดูทีมงานเต็งหนึ่งซุ้มนภากรลองไปดูนะคะ ว่าเอ๊ะพอใส่แล้วทีมงานโอ้โหใส่ทั้งเซตเป็น10 10 20 ตัวเนี่ยใส่แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ลองไปดูได้เลย สวยจริงๆค่ะรับรองเลย สีทองนี่เด่นมาก ใครที่ชอบสไตล์แดงน้ำเงินนะคะ เอาไอเดียอันนี้ไปปรับใช้กับเสื้อตัวเองได้เลย ใส่ภาพไก่ใส่ข้อความใส่ชื่อใส่ซุ้มได้หมดเลยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวรีบจัดส่งให้เลยวันนี้วันที่ 24 ก็ขอสวัสดี Merry Christmas ด้วยนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะคะ ให้โอกาสทางร้านได้ดูแลนะคะ เสื้อเสร็จแล้วค่ะ สวยมากเลยชอบมากนะคะสำหรับลายนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ